อำเภอดอนมดแดงครับ จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทาง หนึ่งร้อยกิโลครับ
อะไรคะ
แองจี้มานี่บอก โทรไปคือบ่รับ
ข้าวมัน มันหอดมันจะทากินแบบบางไงเหงื่อมันไหลเปียก
ระยะทางหนึ่งร้อยกิโลครับประมาณ
เอาเสือเพชรออกบางหลายเลยนี่
ชั่วโมงกว่าๆครับ
กางเกงในกระเดา
อันนี้มันส่งพัสดุมาอย่างลองแกะเบิ่ง จาก เชียงใหม่
คืออะไรอ่ะ
อ่านชื่อมันเบิ่ง แมนแมนอ่านชื่อก่อนมาแต่เชียงใหม่แม่นบ่ข้างหลังอ่ะ
คือหยังอ่ะ
บ่ฮู้กันน่ะเขามาส่งมาให้ หาลุ้นกันว่ามีหยังอยู่ข้างใน อ่านชื่อเพิ่นเบิ่งแหน่ส่งมาจากเชียงใหม่
แม่
บ่ข้างหลังพุ่น
ผู้ส่งคุณแต่เชียงรายขอบคุณ ขอบพระคุณที่จัดส่งให้คุณอย่างเนาะบัด อ๋อ
เขาเอิ้นอิหยัง อ๋อเครื่องประดับ ถึงแล้วครับ
ขอบคุณจ้า
ฮอดแล้วจาก อ่านชื่อครับ
จากคุณแต่เชียงรายค่ะ
ของแม่แต่
แต่แต่
แม่แต่เชียงราย วันนี้พอกันครับบ้าน บ้านกระบูน แม่นบอกบ้านกระบูน อำเภอดอนมดแดง เดี๋ยวรอแองจี้ก่อน โทรไปหาอยู่เด้อล่ะคือจัง บ่ทันอ่านอยู่ นึกว่ากำลังมาก็เลย เอาไปนำที่บอกเครื่องประดับ
เอาไว้ค่ะ ได้ใส่เอง
ระยะทางหนึ่งร้อยกิโลครับ แม่ฮักบุรีรัมย์
เนี่ยอะไรอีกแล้วออกมา
บรรยากาศคือสีครึมๆครับทางนี้ แต่ว่าทางคุณเป็นยังไงยังมาทางนี้ บ้านกระบูนตำบลเหล่าแดงครับ อำเภอดอนมดแดงครับ อุบลสองมือศรีสะเกษสองมือครับมืออื่นศรีสะเกษ
ว่าว่าจะไป
มืออื่น
สุรินทร์
บ่แม่นศรีเกษ ศรีเกษสองมือเลย
อ้อย
มืออื่นศรีสะเกษ
หมายถึงว่ามันมีว่าสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดกว่า
คือความหมายหลายนึกว่าแต่วันที่ยี่สิบเก้าอะไรเลยสุรินทร์
บ่แม่น มือสุดท้ายอยู่ร้อยเอ็ดเดือนสิ้นเดือน แล้วก็เขา เอ้ยร้อยเอ็ดโคราช
ร้อยเอ็ดวันที่สามสิบ
แล้วก็วันที่หนึ่งโคราชเนาะ แล้วก็เขากรุงเทพ สองสาม บางพีกับ จตุจักรมั้ง แถวจตุจักร
โอ้ยเดี๋ยวผู้อื่นท้านอนอยากอยู่อยากนอนกับนอนหมดแล้ว ไม่ได้บอกตกจากนอนอยู่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เบิ่งทั้งช่องของแม่อุ๋งครับ เพราะว่าเป็นทาง YouTube ทางเพจครับ พร้อมแล้วครับ รอยังกี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกเดินทาง ตอนนี้วันพฤหัส ไหว้พระมีไหว้พระเนาะ ไหว้พระประชุม ฝากพี่น้องติดตามค ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ติดตาม
พี่อาร์ตอาบน้ำยังอ่ะ ตอนไหน ว้าวอาบน้ำตอนเช้าเหรอ แม่ไปพอไปเบิ่งหมาหน่อย
เบิ่งมึงดูมันจอดยังน่ะ เบิ่งมือเลยเดิมจอดนะ
เอาซุปมาขังหมาเลยเด้อ
ดูมันจอดยังเนาะ โลสบายแง่เนี่ยฮ้อนกระโดดลงน้ำสาเนี่ย
เจ็ดหกหนึ่งจุดซีขอเข้าพื้นที่
เอ็มซีโทรมาหรอ
สองแปดครับ
กำลังมาบอก เดี๋ยวรอเอ็มซีแป๊บนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีหลาน้อยพ่อพ่อแม่แม่
นั่นขา
พ่อฮักแม่ฮักของอีหลาน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ผมนพภูผา Channel รายงานตัวครับผม มื้อนี้เพิ่นก็สิพากันไปแล้วตอนนี้ก็เดินทางแล้วครับผม
เอาเครื่อง อะไรเครื่องไหนบอก
ขอบคุณพ่อเอกณที่นี้ด้วยเด้อครับเด้อ
พูดบุกเบิร์บอก ว่า
ที่ได้ให้โอกาสที่ได้ ให้เบิ่งคลิปน้อง วิดีโอน้อง สู้กันไปต่อไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา อีกยาวไกลเอ๊ะเมื่อกี้เห็นเพิ่นว่าสิมาระยองบ่อ่าว่าสิมากรุงเทพ บ่มีระยองพี่น้อง
ขายอะไรอยู่ด้วยจ้า
บ่มีบ่มีเอ่อมาระยองเข้าจตุจักรว่าซั่นเข้าจตุจักรเข้ากรุงเทพ ต้องรอเบิ่งก่อน ต้องรอเบิ่ง ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับเจ็ดร้อยผู้ติดตาม เมื่อวานแอดกะ บ่มีหยังให้กันเลยร้องเพลงพ่อโจให้ฟังอย่าถือสาเด้อครับเด้อ เว้านัวหัวม่วนร้องเพลงให้พี่น้องได้ฟังม่วนบ่ม่วนก็ติชมกันได้บ่เป็นหยังบ่ได้บ่ได้อ่าว่าหยังครับ เอาไว้โอกาสหน้า ค่อย หาเพลงมาร้องใหม่เนาะ <laughs> อืม เข้างานตามปกติปกติก็เฮ็ดคลิปบ่ได้หลาย อืม เออ ไปอุบลไปอุบล กลับมาศรีสะเกษอีกสองมื้อเออดีดีดี จังใดก็ยืนหนึ่งอีหลาน้อยคือเก่าครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงองค์กรอืม ช่วงหลังๆมานี่ก็บ่มีหยังแล้วเออ ม่วนพี่น้องม่วนให้มันม่วนเนาะเออให้มันม่วนไป มักไผฮักไผก็ว่ากันไปเนาะอืมบ่ต้องดราม่ากัน ให้มีความฮักแบบนี้ เออ ชื่นใจเบิ่งแบบม่วนๆ สบายใจทั้งสองทั้งสามฝ่าย บ่มีหยังกัน ชื่นชมฮักกันไปนะครับเนาะอืม ย้อนหลังตามฮอยอีหล่าพี่น้องเอ้ยอืม อยากไปแฮง รอเวลาอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะอืม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับเด้อผมครับนพภูผาครับผมขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับอืมถูกหวยเรื่อยรวยเบอร์ทุกคนทุกคน
ขอลายเซ็นนะจ้ะ
สวัสดีครับผม
บอ